สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ห้าไม้ Temperance The Moon แล้วก็เป็นไพ่ Five of Cups Eight of Swords โอเคครับทีนี้เรามาดูแถวล่างกันต่อนะครับโอ้ไพ่เนกาทีฟเยอะอยู่นะแต่ว่าชาวราศีมีนลัคนามีนอย่าเพิ่งคิดเยอะนะครับเดี๋ยวค่อยดูกันนะสิบดาบเนี่ยกำลังจะจบแล้วปัญหา สามดาบมาอืม อ่าไนท์ถือเหรียญเนาะ ไพ่เดทมา โอ้โห Five of Swords อิทธิพลใต้สำหรับเด็กถือดาบ ชาวราศีมีนลัคนามีนบอกเลยว่าไพ่ดีมีอยู่สองใบเนาะเออ จะว่ายังไงดีไม่เป็นไรครับค่อยเป็นค่อยไปเนาะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะดาวเสาร์เนี่ยโคจรกุมลัคนาสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนแล้วก็อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปในการคิดการตัดสินใจแต่ไม่เป็นไรเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับมีดาวพฤหัสบดีคือดาวประจำตัวเนี่ยเดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนพันธุแล้วนะครับยังไงก็ได้เกณฑ์ที่จะทำให้เกิด เอ่อเขาเรียกว่าความสุขความสมหวังเกณฑ์นิรันตรายต่างๆได้นะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้ชาวมีนลัคนามีนนะครับพยายาม เขาเรียกว่าเหมือนกับตั้งสติแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น อิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ยเป็นภพลาภะโคจรมากุมลัคนานะครับสำหรับชาวมีนแต่ก็เป็นพินทุบาทตนุรักษ์ด้วยเช่นกันเพราะดาวเสาร์เนี่ยโคจรทับลัคไม่ว่าจะเป็นลัคนาอะไรก็จะได้พินทุบาทพินทุแปลว่าจุดบาท อ่าแปลว่าความไม่ดีแปลว่าจุดรั่วจุดไม่ดีนะครับในดวงชะตาแต่มันเป็นแค่จุดจุดหนึ่งเท่านั้นเองดังนั้นเวลาดาวเสาร์กุมลัคคุณจะเครียดวิตกกังวลมากกว่าปกติคุณจะรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยมากกว่าปกติพยายามนะครับมากกว่าปกติมันจะรู้สึกแบบเครียดโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว บางคนเนี่ยนะครับเคยผมเคยแบบดูดวงมาหลายคนเนี่ยเขาบอกว่า แค่ใบไม้ร่วงใบไม้หล่นก็แบบ ร้องไห้แล้วอะครับ บางครั้งมันมีความรู้สึกกดดันบางสิ่งบางอย่างโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับมี Five of Cups นะมี The Moon ด้วยวิตกกังวลไพ่บอกตรงกับไพ่ เป๊ะเลย ดวงดาวบอกกับไพ่ตรงกัน เพราะดวงดาวบอกว่าดาวเสาร์กุมลักนะครับทับลัก ดาวเสาร์ทับลักเนาะ คนที่จะมีปัญหามากที่สุดคือคนที่ได้ดาวเสาร์และเป็นกาลกินีในอ่าเขาเรียกว่าไม่ใช่ในดวงชะตานะครับ เป็นดาวจร ใครเกิดวันพฤหัสบดีดาวเสาร์จะเป็นกาลกินีทุกคนอยู่แล้ว แล้วดาวเสาร์มาทับลักอันเนี้ยไม่เกี่ยว มันเกี่ยวที่ว่าดาวพฤหัสบดี อ่าเป็นบริวารจรไหม ถ้าเป็นบริวารจรดาวเสาร์จะเป็นกาลกินีทันที ในการโคจรทับลักของชาวมีนลัคนามีนอันเนี้ยบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเจ็บหนักพอสมควร แต่ไม่ต้องกังวล เพราะยังมีดาวอื่นๆที่ยังช่วยเหลืออยู่ โดยเฉพาะดาวพฤหัสบดีคือดาว ตัวตนของตัวคุณเองเนี่ย เดินไปอยู่ในภพเรือนพันธุ และเป็นดาวการงานด้วย แปลว่าชาวราศีมีนลัคนามีนยังมีตัวช่วยนะครับ ดาวเนี่ยอ่อนกำลังลงเป็นประอยู่ในเรือนพันธุ แปลว่าเป็นตำแหน่งอุดมมาเกณฑ์ด้วย องค์เกณฑ์ด้วยนะครับ มันแปลว่าตัวเราเองอ่ะต้องการแสวงหาความมั่นคงของชีวิต อืม ต้องการความ มั่นคง ต้องการการช่วยเหลือ การปกป้อง การดูแลนะครับ แบบนั้นคุณอาจจะเสียใจผิดหวังนะครับ หลายอย่าง เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะชาวมีนลัคนามีน ถูกดาวเสาร์กับราหูเนี่ยเขาเคยทับมาในอดีต นะครับ มาอย่างยาวนาน ถ้ารวมแล้วเบ็ดเสร็จนะสี่ปี ราหูนะครับ ทับมาก่อน พอราหูออกเสาเข้าทับต่อ รวมแล้วประมาณเกือบสี่ปี ที่ชาวราศีมีนลัคนามีนจะต้องแบบ มีปัญหาแบบนี้ แต่พูดแบบนี้ไม่ได้ว่าแบบเฮ้ยมาทำลายน้ำใจความรู้สึกของกันและกัน แต่แค่ให้ตระหนักว่าตัวคุณต้องรับมือกับอะไรบ้าง แต่อย่างน้อยดาวเสาร์ก็มาจากภพเรือนลาภะ ยังไงคุณก็มีโชค นะครับ แต่โชคมันต้องมากับ การใช้ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ เหมือนกับ คือมันก็ต้องใช้แบบ เอ่อ การพยายาม ไม่ใช่ว่าแบบ คือเอาง่ายๆ ทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาแบ่งนะครับว่า โชคจะมาง่ายกับมายากเนี่ย มันขึ้นอยู่กับดาวบาปเคราะห์หรือสุภเคราะห์แต่ดาวเสาร์มันเป็นดาวบาปเคราะห์ไง มันแปลว่าคุณจะได้แต่มันจะยากหน่อย มันไม่ได้แปลว่าคุณจะได้อะไรมาแบบเหมือน อ่า ถูกหวยรวยเบอร์ มันไม่ใช่แบบนั้นน่ะ แต่มันต้องใช้ความอดทนความพยายาม คุณต้องไฟกับคนอื่นเขานะครับ Five of Wands เนาะ ปัญหาเนี่ยมันอาจจะเข้ามาบ้าง ให้เราต้องจัดการต้องเคลียร์ แต่เท่าที่ดูอ่ะ คุณกำลังนอย กำลังวิตกกังวล กำลัง สูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง เพราะถูกหักหลัง มีไพ่หักหลังถึงสองใบเลยนะ สามดาบ กับ Five of Swords แถมยังมีไพ่ตัวกลางคือ Five of Wands มา แปลว่ามีปัญหาหักถูกหักหลังเลยมีปัญหา ทำให้คุณครับระแวง คิดเยอะ คิดมากนะครับ เครียดเลยนะ หาทางออกไม่เจอ เออไพ่มันค่อนข้างต่อเนื่องเลย แต่มันมีข่าวดีอย่างหนึ่งคือมีทั้งสิบดาบและเดทมาเลยนะ มันมีข้อดีและข้อเสียที่สิบดาบกับเดทมา เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ มันแปลว่าสิ่งที่คุณกำลังผิดหวัง คุณสิ่งที่คุณกำลังเสียเปรียบ สิ่งที่คุณกำลังมีปัญหาทะเลาะ สิ่งที่คุณกำลังวิตกกังวล สิ่งที่คุณยังหาทางออกไม่ได้ มันกำลังจะจบลงไปจากสิบดาบกับไพ่เดทแล้ว มันกำลังจะเริ่มต้นใหม่ อะไรที่คุณระแวงมันก็จะจบลง ทุกอย่างจะเคลียร์ แต่มันจะมีข้อเงื่อนไขอย่างหนึ่งคือต้องระมัดระวังความเครียด เพราะอะไรครับ เพราะว่าคุณเองจะได้รับแรงกดดันมาเยอะ มันจะเครียดแล้วก็อาจจะทำให้มีปัญหาไมเกรน หรือปัญหาที่อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกที่ เขาเรียกว่าไงล่ะ มันต้องแบบดูแลสุขภาพตัวเองด้วยประมาณนี้นะครับ เอ่อ ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วย เพราะว่าปัญหาคุณจะเข้ามาเยอะ ทำให้เราค่อนข้างซีเรียสและจริงจังเนาะ แต่ว่าสุดท้ายก็จะเคลียร์แล้วก็จบไปได้ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นจากไพ่ The Temperance นะครับ แปลว่าตัวคุณเองกำลังอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น อ่า เดือนหน้าอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะครับ จริงๆดีอยู่นะ แต่ว่าไพ่มันขึ้นมาในลักษณะของ negative เยอะเหมือนกัน ไพ่บอกว่าคุณจะสามารถสลับและปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างได้ ถ้าตัวสวิปได้ ถ้าตัวคุณเองรู้จักที่จะใช้ความคิดใช้สติในการยับยั้งทุกอย่างจะจบลงและเริ่มต้นใหม่นะครับ เพราะว่าอะไร Temperance แปลว่าการสลับและการปรับเปลี่ยนการสวิปไปนะครับ ดังนั้นอย่ายึดติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างจนเกินไปนะ เพราะว่าอะไรที่เป็น toxic relation ต่างๆนะครับ ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการทำธุรกิจหรือว่าอะไรต่างๆ ให้เอาตัวเองออกมา อย่าไปจมอยู่กับความรู้สึก อย่าไปจมอยู่กับความผิดหวังนะครับ พูดง่ายแต่ทำยากเนาะ อันนี้เข้าใจเลย แต่ก็ต้องทำมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละคนนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะพูดเยอะ แต่ว่า เราต้องค่อยๆประคับประคอง แล้วมันจะค่อยๆฟื้นกลับมา ค่อยๆโอเคขึ้น มันยังมี ความหวังปลายอุโมงค์ เพราะว่าอะไรครับ เพราะดาวประจำตัวได้ตำแหน่งเยอะเหลือเกิน อุจจาวิราชเอ่ยนะครับ ประเอ่ย แล้วก็ตำแหน่งองค์เกณฑ์เอ่ยนะ แล้วก็อยู่ในตำแหน่ง พันธุเนี่ยเป็นตำแหน่งของความมั่นคงเอ่ย อยู่ในเรือนเกณฑ์อย่างเงี้ย โห จริงๆแล้วอะดวงดีมากเลย แต่แค่ดาวเสาร์โคจรทับลัค นะครับ มันไปหนักในเรื่องของความรู้สึก อาจจะเป็นเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเพิ่งเดินเข้ามาทับ มันเลยอาจจะเป็นเอฟเฟกต์แรงในช่วงแรกนะครับ เหมือนสึนามิอ่ะเข้ามาในช่วงแรกอะครับ มาแบบ attack มาแบบรุนแรงมาก แล้วมันจะค่อยๆคลี่คลาย แล้วก็ ซาลงไปแบบนั้นเป็นต้น อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องปรับและเปลี่ยนแปลงให้ได้นะครับ พยายามเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันจบลงไปให้ได้ การงานเนี่ยบอกเลยอาจจะมีความเครียดความวิตกความกังวลนะครับ มีปัญหาเข้ามาให้ต้องจัดการ ใครทำในเรื่องของธุรกิจก็จะมีคู่แข่งขัน ค่อนข้างแบบต้องไฟต้องสู้เยอะเหมือนกัน เหมือนผมเหมือนกันแหละ ทำงานตอนนี้ดูดวงอ่ะมีแต่คนดูดวงเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดครับ เต็มเปิดไปเนี่ยมีแต่หมอดูทั้งนั้นอ่ะ ไม่รู้ดูจริงหรือดูไม่จริงก็ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่อยากไปพูดพาดพิงถึงใคร แต่ว่ามันเยอะเหลือเกิน ผมก็ต้องต่อสู้ ก็ต้องดิ้นรนไป เอา เอาเท่าที่ตัวเองทำได้ และไม่สูญเสียความเป็นตัวเอง ผมไม่ได้ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมไม่ได้แบบดูดวงตามกระแสมาก มันเลยไม่ได้ดังอะไรมากมายนะครับ ประมาณนั้น ก็โอเค ปรับและเปลี่ยนแปลงและทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับ อ่า ต่อไปเรามาดูกันต่อ ต่อไปเนี่ยไปดูในเรื่องการเงินกันต่อเลย การเงินได้อัศวินถือเหรียญเนาะ ก็มีรายได้เข้ามาแบบไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้แบบหวือหวา แต่ก็ไม่ได้แบบแย่ ไม่ได้สุด แต่ต้องระมัดระวังให้คนอื่นยืมเงินอะไรแบบเนี้ยไม่ได้นะครับ แล้วก็แบบไปลงทุนไปอะไรดีล่ะ เหมือนกับเซ็นกู้เซ็นค้ำพวกเนี้ยบอกเลยนะครับว่าระมัดระวังอันตรายพวกสแกมทั้งนั้นเนี่ย เนี่ยสามดาบกับไพ่ Five of Swords เนี่ยระวังจะมีปัญหาและผิดหวังได้ ดังนั้นเนี่ยค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ทนเอาเดือนเดียว เดือนหน้าอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ อันนี้ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ประคับประคองไม่ให้ตัวเองเสียศูนย์ไปก่อน เพราะถ้าเกิดคุณยังแบบดื้อรั้นที่จะทำนะครับ ก็ต้องรับบทเรียน ต้องรับกรรมในสิ่งที่ตัวเองทำนะครับ กรรมคือการกระทำ ทำสิ่งไหนได้สิ่งนั้นนะ มันไม่มีความบังเอิญที่คุณจะมาเจอ ดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าตัวแก้มีอยู่สองใบที่คุณจะยังพอที่จะทำให้ทุกอย่างโอเคขึ้น ดูดีขึ้น สลับปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น และการเงินยังถือว่าไปได้เรื่อยๆ ไม่ต้องลงทุนมากเกินไป ไม่ต้องลงทุนน้อยเกินไป เอาเท่าที่ตัวเองไหว เอาเท่าตัวเองทำแล้วมันได้ผลลัพธ์ที่ดี มั่นใจและชัวร์ๆน่ะ เอาไว้ก่อนในช่วงเดือนนี้ เดือนหน้าค่อยว่ากัน เพราะว่าเดือนนี้นะครับไพ่มันขึ้นมา negative เยอะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีล่ะ อ่า จริงๆแล้วอ่ะไพ่ negative ไม่ใช่ไพ่ร้าย แต่ไพ่เตือน แสดงว่าชาวราศีมีนลัคนามีนเนี่ย ค่อนข้างที่จะดู อ่า ดิบอยู่กับความรู้สึกและความสัมพันธ์กับ relation กับคนทำงาน กับคนในองค์กรอะไรต่างๆนะครับ บางคนเนี่ยค่อนข้างถึงขั้นอยากจบอยากออกจากงานหรืออยากเปลี่ยนหุ้นส่วนเลย เพราะว่าเท่าที่ดูคือมีไพ่เดทกับสิบดาบมาแล้ว สามดาบก็มีความทรยศหักหลังนะ เพื่อนไม่ซื่อสัตย์ เพื่อนไม่จริงใจ เพื่อนไม่จริงจังนะครับ ทีมไม่ work นะ เอ่อ อะไรอีกล่ะ การงานคู่แข่งขันก็มาแรงนะ ทำให้เรารู้สึกท้อจนไม่อยากทำต่อ แต่คุณสลับปรับเปลี่ยนได้นะครับไพ่บอกว่าถ้าสลับปรับเปลี่ยนนะแล้วค่อยๆรอโอกาสไปมันยังพอไปได้นะถ้าคุณยังมีสายป่านมากพอแต่ถ้าไม่มีสายป่านมากพอจะหยุดก็ได้เพราะสิบดาบกับเดทมาสองใบเลยนะครับมันค่อนข้างรุนแรงนิดนึงแหละนะโอเคไม่เป็นไรแรงแอตแทกของดาวเสาร์เนี่ยเขาเข้ามาตักเตือนเราก่อนละอืมโอเคมันจะได้มีภูมิคุ้มกันมันจะได้ไปต่อนะครับเนาะประมาณนั้นก็คือบอกไว้เลยว่าราหูเคยกุมลัก ดาวเสาร์มามาทับลักเนี่ยมันไม่ได้แย่เท่ากับราหูหรอกแต่ เพราะว่าดาวเสาร์มาจากภพอย่างน้อยมันก็มาจากภพเรือนลาภะ แต่ดาวราหูมาจากภพเรือนวินาศนะครับ มันแย่กว่าแน่นอน แต่ไอ้ที่ว่ามันแย่ก่อนตอนนี้เพราะว่าบางทีแรงเอฟเฟกต์ของราหูถีบก็ยังมีอยู่นะครับแถมดาวเสาร์ก็เพิ่งมาทับใหม่ๆสดๆนะมันก็ยิ่งทำให้เราแบบ ช้ำอยู่แล้วอะแล้วมีคนมาซ้ำอะมันก็อาจจะดูแบบ ต้องใช้เวลาเออต้องเข้าใจก็โอเคไม่เป็นไรนะครับก็ค่อยเป็นค่อยไปก็ให้กำลังใจนะครับกับในเรื่องของ ของสิ่งดีๆมันก็ยังมีอยู่แหละแค่เราคงต้องให้เวลากับมันมากพอนะครับให้เราพยายามปรับแล้วให้มันชินกว่านี้แล้วทุกอย่างจะโอเคเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับส่วนใครต้องการปรึกษาดูดวงเป็นดวงของคุณเองนะครับแอดไลน์ได้ที่ Boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ